สวัสดีครับ เอฟ ซี ที พี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก่อนนอนเนาะกำลังใส่เสื้อเตรียมที่จะนอน ก็เอาอีกสักคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับ พูดถึงผู้หญิงคนนั้นนะเนาะ เออผมก็แปลกคนจริงๆเลยนะครับเกิดมา ไม่เคยเจอเคยเจอที่ไหนเลยเนาะ คนที่มีความดื้อรั้นในตนเองนะครับทั้งๆที่ตนเองเป็นคนก่อเรื่องนะ เป็นคนสร้างปัญหาให้กับตนเอง นะไม่มีใครที่จะมากลั่นแกล้งทีนะครับผู้หญิงคนนั้นอ่ะ จริงๆแล้วนางน่าจะเงียบน่าจะสงบปากสงบคำนะครับ ล่าสุดนี้ออกมาข่มขู่ชาวบ้านนะครับซึ่งเขาไม่รู้อีโนอีเน อะไรด้วยเลยนะครับจะเอาชาวบ้านเป็นตัวประกันนะครับหลังจากที่นางเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นนะครับ ที่หมู่บ้านสันกลาคีรีศรีธันดรนะครับถูกร้องเรียนเรื่องทำมาหากินเนาะบุกรุกพื้นที่ป่านะครับ หลักฐานทนโทษนะครับนางยัง มีการที่สับขาหลอกเจ้าหน้าที่อีกนะครับโอ้โห สับขาหลอกยังไม่พอยังออกมาไลฟ์สด เยาะเย้ยถากถางผู้ที่ร้องเรียนตนเองนะครับ มาท้าทายนะครับลักษณะที่อยากเอาชนะเขานะครับ พูดจาเยาะเย้ยถากถางตอนที่นางไลฟ์สดเนาะ แต่ว่านางก็ถูก เจ้าหน้าที่นะครับที่ติดต่อกับนางเนาะที่ว่าแลกไลน์อะไรกันนั่นแหละ โทรเข้ากลางไลฟ์เลยเนาะ บอกให้นางยุติแล้วก็ลบคลิปนะครับหลังจากที่นางได้สับขาหลอกเจ้าหน้าที่เนาะ ปกปิดซ่อนเร้นนะครับ ได้ข่าวแว่วๆว่านางน่าจะโดน อีกข้อหาหนึ่งนะครับ ในการปกปิดนะโซ ไม่สุจริตนะครับ แล้วก็ได้ข่าวล่าสุดเนาะทางเจ้าหน้าที่ ได้มีหนังสือเนาะ ที่คุณใหม่ได้เอามายืนยันนะครับมาโพสต์ ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ ลงมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้นะครับ ตรวจสอบพื้นที่ แปลงที่ถูกร้องเรียนเนาะ มีข่าวว่าจะมี ใครคนใดคนหนึ่งในกลุ่มนี้นะครับจะต้องมีความผิดฐานร่วมกันปกปิดซ่อนเร้นนะครับ ที่การ สับขาหลอกนะครับหลอกเจ้าหน้าที่ไปตรวจแปลงที่ไม่ได้ถูกร้องเรียนเนาะ อืมนี่แหละครับ สิ่งต่างๆนี่นางคงหยิ่งผยอง ลำพองเนาะพองขนนะครับ คิดว่าไม่มีใครทำอะไรนางได้นะครับ นางถึงต้องออกมาข่มขู่ชาวบ้านนะครับบอกว่าถ้านางโดนชาวบ้านก็จะต้องโดนด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วชาวบ้านเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นนะครับที่ดินต่างๆเขาก็ได้สืบทอดมาจากพ่อแม่เนาะปู่ย่าตาทวดเขาก็สืบๆกันมา ในครอบครัวของตนเองนะครับมันเป็นพื้นที่อนุโลมเนาะ ทางการเขาอนุโลมให้ชาวบ้านเขาไปทำมาหากินได้นะครับในเขต ป่าสงวนเนาะ มันเป็นพื้นที่ทางราชการจัดสรรให้ ชาวบ้านนะครับ แทนที่นางจะอยู่แบบเงียบๆเนาะนางกลับไปทำคลิปทำอะไรไปถ่ายคลิป มีการซื้อขายนะครับ เพราะว่ามันมีคลิปทั้งคลิปทั้งเสียงนะมีการสอบถามว่าซื้อเท่าไหร่นางก็บอกว่าสี่แสนนะครับประมาณเจ็ดไร่เนาะ คลิปเสียงภาพชัดเจนเลยนะครับแล้วก็มีคลิปเสียงอีกคลิปหนึ่งนะครับที่มีการยืนยันว่า ได้ขายที่ดินจริงนะครับแล้วนางไปโกหก ไปไลฟ์สดบอกว่าไม่มีการซื้อขายใดๆทั้งสิ้นเข้าไปทำกิน สืบต่อผู้ ที่ทำกินคนเดิมที่ได้ออกจากหมู่บ้านไปนะครับนางหลอก ชาวบ้านไม่พอยังหลอกเจ้าหน้าที่นะ สิ่งที่ตัวเองกระทำต่างๆเนี่ย นางก่อขึ้นมาเองเพราะว่าปากของนางนะครับนางตายเพราะปาก อยากเอาชนะผู้อื่นนะ คงลำพองว่าตัวเองนี่ ไม่มีใครทำอะไรได้นะครับ นี่แหละครับ ผลแห่งกรรมที่อยากเด่นอยากดังอยากเอาชนะผู้อื่นโดยไม่สน วิธีการนะครับผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ริ้วล้อต่างๆของนางนี่ ก็พยายามเสี่ยมสอนในทางที่ไม่ดีนะส่งเสริมกันในทางที่ผิดนะครับ นิสัยขี้โม้ขี้คุยของนางเนาะ มันเป็นภัยแก่ตนเองไงชอบเอาชนะผู้อื่น แล้วก็โอ้อวดบอกว่าได้รู้จักกับเจ้าหน้าที่แลกไลน์กันแล้วนะ พูดในทางที่ ข่มขู่ เยาะเย้ยถากถางผู้ร้องเรียนไง แล้วก็มาแอบอ้างว่า ได้รู้จักเจ้าหน้าที่ระดับใหญ่ระดับสูงของป่าไม้แลกไลน์กัน ทำให้เจ้าหน้าที่ รู้สึกว่ามีความเสียหายจึงโทรเข้าไปหาใช่ไหม ลงไลน์แทบไม่ทันนะต้องลบคลิปนะครับนี่แหละผลพวง ของการที่ลำพองตนเองและก็ชอบโอ้อวดนะอวดว่าตนเองนี่เหนือใคร นะครับ เยาะเย้ยถากถางอยากเอาชนะนะ ถ้าหากนางอยู่นิ่งๆเงียบๆนะซื้อที่ดินก็เงียบๆไม่มีใครรู้ก็ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้นาง ไปทำคลิปถ่ายทำคลิป บริษัทของเราค่ะปลูกหวายกัน กับอดีตสามีเห็นไหมแล้วก็ไปพูดโอ้อวด ชาวบ้านเขาทำทำมาหากินกันแบบเงียบๆเขาก็อยู่กันแบบเงียบๆไม่มีปัญหาอะไรกันนะ แต่นางชอบโอ้อวด อวดร่ำอวดรวยไง ใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่นางทำขึ้นมา นางทำผิดเองแม้กระทั่งดื่มแอลกอฮอล์ในรถเนี่ยก็เป็นความผิดแล้วแต่นางก็ยังมาแทแท็ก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  นางไม่ยอมรับความผิดไม่ยอมรับความจริงแต่ถ้าหากนางอยู่เงียบๆนะ ไม่ไปทำ สร้างเรื่องสร้างอะไรให้ตนเองนะตนเองก็ไม่เดือดร้อนนะ นี่แหละครับผลกรรมมรสุมต่างๆ กำลังเข้าหานางแล้ว เพราะผลพวงที่นางทำกับผู้อื่นมาก่อน มันจึงย้อนกลับมาหาตนเองอย่างดิ้นไม่หลุดเลยนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่า ตายเพราะปากตายเพราะการกระทำของตนเองตนเองเป็นผู้กระทำตนเองแต่ไป ดูถูก จะเอาชาวบ้านมาเป็นผู้เกี่ยวข้องด้วยจะเอาชาวบ้านมาเป็นตัวประกัน ในการถูกร้องเรียนที่ดินนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปตรวจสอบเฉพาะที่ถูกร้องเรียนนะครับชาวบ้านที่ทำมาหากินตามปกติเขาไม่ไปดำเนินการใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะไปตรวจสอบเฉพาะแปลง ที่ถูกร้องเรียนมาเท่านั้นนะครับที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้มาจากการสืบทอดจากบิดามารดาพี่น้องนะครับ คนนอกตระกูลนะไปซื้อขายต่อแบบนี้ก็เรียบร้อยนะครับหลักฐานคาตา นี่แหละครับ การอวดอ้าง อวดเก่งของตนเองนะครับลำพองพยองคน สร้าง หลักฐานขึ้นมาเองมัดตนเองนะครับ แล้วยังมีหน้ามาบอกว่าคนอื่นกลั่นแกล้งนะครับ นางตายเพราะนางทำเองทำตัวเองทำ ทำหลักฐานพันคอตัวเองนะครับ แต่นางไม่ยอมรับ ความจริงเรื่องนี้นางจะชี้มือไปทางอื่นโทษแต่คนอื่น ยังมีหน้าเจ้าชาวบ้านมาเป็นตัวประกันนะครับ ด้วยการออกมาไลฟ์สดแล้วก็ข่มขู่ชาวบ้านให้อยู่นิ่งๆนะครับหากใครออกพูด เดี๋ยวจะเอาไปทั้งหมดนะครับจะไม่ยอมเดือดร้อนคนเดียว ไม่ยอมตายคนเดียวว่างั้นเถอะที่นางพูดไลฟ์สดนะเนาะ อืมแทนที่นางจะสำนึก ในความผิดพลาดของตนเองนะครับสำนึกแล้วก็อยู่อย่างเงียบๆนะครับไม่ใช่ออกมาแหกกระเชอโพลธนาแบบนี้อีกนะครับ เขาก็จับจ้องเอา นะครับ นี่แหละผลแห่งกรรม ความมืดบดบังปัญญานะครับ ทำผิดไม่ยอมรับผิดนะอยากเอาชนะผู้อื่นอยากเอาชนะผู้ร้องเรียนออกมาพูดเยาะเย้ยถากถางเขา นะครับผลเป็นยังไงลบคลิป แต่ก็ลบไปไม่ทันแล้วมีคนดูดคลิปไว้เรียบร้อยนะครับ แชร์ผ่านโซเชียลเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่แหละครับกรรม กรรมกรรมกรรม